เอามากันที่เรื่องนี้ดีกว่า
อ่ะมาเรื่องนี้ดีกว่าการเมืองการเมืองหรือเปล่า
นายกอิ๊ง
ค่ะ
กับมทหนู หัวหน้าหนู หรือจะเรียกว่ารองนายกหนูก็แล้วแต่จะเรียก นายกอิ๊งกับรองนายกหนู เวลาเขาหยอกกันเขาหยอกกันแรงนะ เห็นหัวเราะหัวเราะอย่างนั้นมันก็จี๊ดๆนะ
อ๋อเหรอยังไงยังไง
จุดเริ่มต้นที่เขาหยอกกันแรงมันเริ่มมาจากอย่างนี้ เมื่อวานนักข่าวถามนายกอิ๊ง
ค่ะ
เรื่อง Entertainment Complex
อืม
ในเชิงถามนำนะ
ค่ะ
อืมในเชิงถามนำนะ
อืม
ถามนำว่าโพลก็ดี กระแสสังคมก็ดีเขาไม่เอาด้วยเขายี้
อืม
Entertainment Complex เพราะมีคาสิโน
ค่ะ
แต่ขณะที่นายกอิ๊งก็สั่งสสพรรคเพื่อไทยให้ลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับประชาชนเรื่อง Entertainment Complex มันไม่ใช่คาสิโน
อ่า
แค่มีคาสิโนแต่มันไม่ใช่คาสิโน
สิบเปอร์เซ็นต์ เออให้ไปบอกพี่น้องประชาชนให้เข้าใจ
แล้วก็บอกว่ามันจะไหวไหมเนี่ยและสุดท้ายถ้ามันไม่ผ่านจริงๆ
อืม
ตามผลโพลและตามกระแสสังคมที่ปั่นกันขึ้นสูงเหลือเกินจะมีผลกระทบอะไรหรือไม่กับรัฐบาลนี้
ไปฟังซิว่าเมื่อเจอคำถามนี้ท่านนายกตอบอย่างไรเชิญค่ะ
ไม่เราค่อยได้ยินหน่อย
เรื่อง Entertainment Complex ค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางผลสำรวจออกมาบอกว่ายังไงเรื่องนี้ก็ไม่ผ่านสภาแน่นอน ขณะเดียวกันเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ให้สสในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยลงไปทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่เรื่องนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้ามันจะเป็นไปตามโพลมันจะมีผลกระทบอะไรกับความมุ่งมั่น
ค่ะ เป็นไปตามอะไรนะคะ
หมายถึงโพลบอกว่าอาจจะไม่ผ่านในเรื่องของ
โพ ล
Entertainment ไม่ผ่านสภาแน่ค่ะ มันจะมีผลกระทบอะไรไหมถ้าเกิดมันจะไม่ผ่านในสมัยรัฐบาลนี้ค่ะ
ค่ะ อืมอันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชี้นำ <laughs> ว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านอย่างนี้นะคะคือจริงๆจะบอกว่าที่บอกให้สสพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยทำความเข้าใจเพราะว่ามันมีหลายๆส่วนที่ต้องทำความเข้าใจคำว่า entertainment complex เนี่ยมันเป็นสิ่งใหม่ของของประเทศเรามันยังไม่มีนะคะตอนนี้เองเนี่ย entertainment complex แบบนี้เนี่ยญี่ปุ่นทำแล้วนะคะญี่ปุ่นทำแล้วแล้วก็ต้องต้องบอกให้ประชาชนทราบก่อนว่าอันนี้คือการลงทุนลงทุนจากต่างชาติของภาคเอกชนนะคะซึ่งเมื่อเมื่อมีการลงทุนเข้ามาแบบนี้รัฐสามารถเก็บภาษีได้นะนี่คือประโยชน์ที่ประเทศชาติจะจะได้รับนะคะ
โอเคด้วยความเคารพ
อืม ค่ะ
ย่อได้หนึ่งหนึ่งประโยค
ว่า
อย่าเพิ่งชี้นำว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านในรัฐบาลนี้
ค่ะ
โอเค
ไปฟังช่วงหนึ่งไหม
ไปฟังอีกช่วงหนึ่ง
อืม
ก็ในเมื่อนายกอิ๊งในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทยใช่ค่ะ
สั่งสสพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับประชาชน
เข้าใจประชาชน
เรื่อง Entertainment Complex ไปแล้วใช่ไหม
อืม
แต่คราวนี้นายกได้ขอความร่วมมือจากหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลไปกำชับสสของของของพรรคตัวเอง
ของพรรคตัวเองอ่ะให้ช่วยอธิบายด้วยเหมือนเพื่อไทยไหม
ให้ลงพื้นที่ ให้ช่วยอธิบายอีกแรงหนึ่งหรือไม่เออ
โอ้ถามดีนะคำถามนี้แต่ตอบอย่างไร
ทำดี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  เชิญ
เชิญฟังเลยค่ะ
ท่านนายกครับ
อย่างท่านนายกเองก็กำชับในส่วนของสสเพื่อไทยในส่วนของพรรคร่วมเองค่ะท่านนายกได้ขอความร่วมมือจากหัวหน้าพรรคร่วมเพื่อที่จะกำชับสสในพรรคร่วมรัฐบาลเองลงพื้นที่ช่วยอธิบายเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
กำชับค่ะได้คุยกับพรรคร่วมทุกๆพรรคอยู่แล้วนะคะว่า สามารถทำความเข้าใจได้อย่างไรบ้างนะคะก็ทุกคนมีแนวทางในการสื่อสารของพรรคตัวเองอยู่แล้วตัวดิฉันเองก็ได้คุยเฉพาะกับหัวหน้าพรรคนะคะให้ทุกคนไป work กันเองหัวหน้าพรรคก็เห็นด้วยค่ะ
คือ อาจจะมองว่าในส่วนของที่ผ่านมาที่มีการประกาศกลางสภาของสสบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้หรือเปล่าเป็นจุดอ่อนที่ทำให้
เดี๋ยวขอเดี๋ยวต่อนี้นะ
ฝ่ายที่มาเห็นด้วยเนี่ยหยิบมาโจมตีแล้วก็ขยายความว่าเรื่องนี้มันอาจจะ สะดุดแล้วก็อาจจะเดินต่อไม่ได้อะค่ะ
ก็เรายังมีเวลาก่อนเปิดสมัยประชุมนะคะก็ทำให้ดีที่สุดในเรื่องนี้เพราะว่าก็จริงตัวดิฉันเองเนี่ย ทั้งหมดที่ที่ที่แถลงต่อรัฐสภาเนี่ย ก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศนะคะไม่งั้นก็คงไม่ไม่อยากที่จะ ทำหรือว่าหรือว่าตั้งต้นเรื่องนี้ขึ้นมานะคะเมื่อกี้แป๊บนึงนะมีอีกมีอีกท่านหนึ่งรอ
ใช่ค่ะท่านนายกอาจ ท่านนายกอาจจะต้องหันไปถามพรรคภูมิใจไทยที่ยืนอยู่ข้างๆว่าตกลงเขาเคลียร์กันภายในได้หรือยังคะ
แล้ว ให้ให้ส่งไมค์ให้ภูมิใจไทยด้วยเลยไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะดีค่ะ
จริงไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะคุยกับท่านรองอยู่แล้วนะคะท่านรองก็ทราบดีว่ามันเป็นนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาร่วมกัน
เป็นยังไงช็อตที่ไปภูมิใจไทย
แม่ คุณสุริยะ คุณสุริยะไม่น่ายืนขั้นเลย
หลบให้แล้วหลบให้แล้วตะกี้ตอนเบี่ยงไมค์ท่านสุริยะยืนหลบให้
คุณสุริยะไม่น่ายืนขั้นเลย
ยืนหลบหลบหลบท่านหลบให้
โดยหลักนะโดยหลักคุณอนุทินจะต้องยืนประชิดติดตัวนายกอิ๊ง ถ้ายืนประชิดติดตัวนายกอิ๊ง
หุยลำบากใจสิปฏิเสธไง
วินาทีนั้นหนีไม่ออก
ใช่ อืม
เพราะเพราะนายกอิ๊งเล่นปัดไม้เลย
อืม ท่านสุริยะก็หลบให้แล้วนะอืม
หลบอย่างไรมันก็ยังเป็นอุปสรรค คุณอนุทินคว้าตัวคุณสุริยะอย่าไปไหนอยู่ยืนอยู่ตรงนี้นี่แหละยืนขั้นเอาไว้ยืนขั้นเอาไว้
<laughs> เกาะไว้ก่อนเกาะหลังไว้ ช่วยช่วยเกาะหลังไว้ก่อน
โอ้ก็หยอกกันแรงกันนะเนี่ยโอ้โหมาดีกัน
<laughs> อืม ส่งไมค์ให้เลยอ่ะ
คือเรื่องของเรื่องนักข่าวก็เข้าใจถาม
อืม ถามดีอันเนี้ย
ก็ในเมื่อกำชับสสเพื่อไทยลงพื้นที่ไปชี้แจงประชาชน
มันคือประเด็น
ขอความร่วมมือจากหัวหน้าพรรคร่วมให้สั่งสสของตัวเองลงช่วยอีกแรงหนึ่งไหม
ชี้แจงประชาชนด้วย เออ
นักข่าวก็ถามด้วยว่าขุดบ่อล่อนายกอิ๊งด้วยว่ามีสสบางพรรคร่วมรัฐบาลหมายถึง
เลขาพรรค
หมายถึงลูกชายคนโตของพ่อเนวินนั่นแหละ
ภูมิใจไทย อ่า เลขาพรรคภูมิใจไทยไง คุณชัยชนก
ลูกชายคนโตของคุณพ่อที่ชื่อเนวินนั่นแหละ
อืม อืม
เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละเป็นคนประกาศกลางสภา
อืม ไม่เอาคาสิโนทุกรูปแบบ
คาสิโนทุกรูปแบบไม่เอา
อืม
เอาเอากันเข้าไป
อ่ะ
เอา
พักยกละเรื่อง Entertainment Complex ไปรอเปิดสมัยประชุมก่อน